สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องวันนี้วันอังคารที่สามตุลาคมสองพันยี่สิบสามนะครับ วันนี้นำเอาบทอ่านจากจดหมายถึงชาวฟิลิปปีโดยนักบุญโปลีการ์ปพระสังฆราชและมรณสักขีนะครับ ในหัวข้อบอกพระเยซูคริสต์เจ้าทรงประทานพระองค์เองเป็นตัวอย่างแก่เรา บรรดาพระสงฆ์ควรเห็นใจและเมตตากรุณาต่อทุกคนจงนำผู้ที่หลงทางมาสู่การกลับใจจงเปี่ยมเยี่ยมคนเจ็บป่วยอย่าเพิกเฉยเฉยต่อแม่ม่ายและเด็กกำพร้าหรือคนยากจนจงใส่ใจทำแต่ความดีในสายพระเนตรของพระเป็นเจ้าต่อและต่อหน้ามนุษย์ จงละเว้นอย่างเด็ดขาด จากการโกรธเคืองการเลือกที่รักมักที่ชังการพิพากษาด้วยความเบาความจงหลีกหนีให้ห่างไกลจากความตระหนี่อย่าเป็นคนหูเบา เชื่อคำฟังฟ้องร้อง อย่าเข้มงวดเกินควรในการตัดสินผู้อื่นจงตระหนักว่าเราทุกคนมีหนี้สินต้องชำระเพราะบาปของเรา หากเราอธิษฐานภาวนาขอพระเป็นเจ้าอภัยบาปของเรา และเราก็ต้องอภัยโทษแก่ผู้อื่นด้วยเพราะเราเจริญชีวิต เฉพาะพระพักตร์พระเจ้าพระเป็นเจ้าของเราตลอดเวลาเราทุกคนต้องไปปรากฏตัวต่อหน้าพระบัลลังก์ของพระเป็นเจ้าและต้องให้การด้วย ตัวของเราเองฉะนั้นเราจงปฏิบัติพระเป็นเจ้าด้วยความเคารพยำเกรง บัญญัติของพระเจ้าก็เป็นบัญญัติของอัครสาวกซึ่งประกาศพระวรสารแก่เราด้วยบัญญัติของพระเจ้าไม่ได้กล่าวถึงบรรดาประกาศกซึ่งทำนายการเสด็จมาขององค์พระผู้เป็นเจ้า เราจงทำความดีอย่างขยันหมั่นเพียร จงหลีกหนีทุกสิ่งที่เป็นเหตุให้ผู้อื่นหลงผิดจงยอมหลีกเลี่ยงพี่น้องจอมปลอมและทุกคนที่นับถือพระนาม อย่างน่าซื่อใจคดซึ่งจะนำผู้ที่ไม่ระวังตัวให้หลงผิด พี่น้องวันนี้ก็ สั้นๆอย่างนี้นะครับแต่ว่ามีใจความแล้วก็ดูเหมือนว่าเป็น บทความบทจดหมายถึงชาวฟิลิปปีที่นักบุญโปลีการ์ปนั้นเขียนแล้วก็จงใจจะ เตือนจิตใจของบรรดาพระสงฆ์ เป็นพิเศษเลยก็บอกว่าบรรดาพระสงฆ์ให้เห็นใจเมตตากรุณาต่อทุกคนนะ ให้นำผู้ที่หลง ทางนั้นกลับมาสู่การกลับใจคือให้เตือนบรรดาพระสงฆ์ให้ทำหน้าที่ของตัวเองนั้นอย่างดี ด้วยหน้าที่ได้รับมอบหมายด้วยพันธะ ที่ได้รับมาจากศีลบวชก็จะต้องทำหน้าที่ตรงนั้นและสำคัญก็คือต้องดูแลคนอื่นและเป็นต้นคนที่ยากลำบากคนที่ตกทุกข์ได้ยากคนยากจนคนแค้นและอื่น ให้ใส่ใจทำความดีใช่ไหมนั่นคือต้องรู้จักที่จะ ทำ หน้าที่ที่พระเจ้าทรงมอบหมายในฐานะต่างๆนั้นอย่างดีด้วยนะแน่นอนพระสงฆ์ก็มีหน้าที่ต่างๆไม่เหมือนกันเนาะก็แตกต่างกันไปบางคนก็ทำหน้าที่เป็นคุณพ่อเจ้าวาดดูแลวัดอภิบาลสัปบุรุษและอื่นบางคนก็ทำหน้าที่เป็นอาจารย์สอนในมหาวิทยาลัยสอนในโรงเรียนและอื่น บางคนก็ทำหน้าที่เกี่ยวกับงานการิตัสหรือว่างานสังคมงานช่วยเหลือคนยากคนจน หรือว่าบางคนก็มีหน้าที่อื่นๆมีความชำนาญพิเศษในเรื่องต่างๆนี่ก็เป็นสิ่งที่ที่มีอยู่ในบรรดา พระสงฆ์ทั้งหลายแต่อย่างไรก็ตาม ทุกคนก็ต้องทำหน้าที่นั้นด้วย ความเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระเบญเจ้า คือทำหน้าที่นั้นตามพระประสงค์ของพระเบญเจ้าพระองค์ก็ ประทานพระพรให้กับบรรดาพระสงฆ์ที่จะ ทำหน้าที่ของตนบางคนก็ขยันหมั่นเพียรในการ สอนคำสอนในการ ไปเยี่ยมเยียนคนป่วยและอื่นๆอะไรต่างๆเหล่านี้ก็แตกต่างกันออกไปดังที่เราได้ทราบได้เห็นนะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้เองบรรดาเพื่อนพี่น้องที่เป็นพระสงฆ์ทั้งหลายแหล่นะครับเราก็ได้รับคำตักเตือนจาก จดหมายถึงชาวฟิลิปปีที่นักบุญโปลีการ์ปได้เขียนได้ได้ส่งไปนะครับก็ขอให้เราได้นำข้อคิดต่างๆนั้นมาพิจารณากับการเจริญชีวิตของเราในแต่ละวันในแต่ละ ช่วงที่เราจะต้อง ใช้ชีวิตไปอย่างดีด้วยนะครับในเวลาเดียวกัน ท่านก็เตือนให้อย่าลืมที่จะต้องทำงานก็ดีแล้วแต่ว่าสำคัญก็คือต้องอธิษฐานภาวนา ต้องขอพรจากพระเจ้า ต้อง ขอพระเป็นเจ้านั้นทรงให้อภัยในความผิดพลาดในความบกพร่องของเรา และเราก็ต้อง ทำตนด้วยความสุภาพถ่อมตนทั้งต่อพระเป็นเจ้าหรือว่าต่อเพื่อนพี่น้องที่อยู่รอบข้าง แล้วก็ปฏิบัติตามกฎบทบัญญัติต่างๆนั้น ด้วยความเชื่อมั่นในความรักที่พระเป็นเจ้าทรงมีต่อเรา และก็พยายามที่จะทำให้ชีวิตนั้นดำเนินไปในโลกนี้ด้วยความซื่อสัตย์ตรงไปตรงมาและรักษา กระแสเรียกที่พระเป็นเจ้าพระองค์ทรงเรียกและทรงมอบหน้าที่สำคัญให้กับพวกเราทุกๆคนนะครับวันนี้ก็ดูเหมือนจะเตือนพระสงฆ์โดยตรงและสำหรับเราที่เป็นพี่น้องและสัปบุรุษก็ สนใจที่จะดูแลที่จะเอาใจใส่และที่จะภาวนา ก็ร่วมมือกับบรรดาพระสงฆ์ สุดความสามารถที่เราจะทำได้เพื่อทำให้พระนามของพระองค์นั้นเป็นที่รู้จักทั่วๆไปในโลกนี้นะครับวันนี้ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด